คนเรานี่หนอเกิดก่อสังขาร เพราะกรรมบันดาลให้เราเห็นผล สัตว์โลกหมุนเปลี่ยนหันเหียนเวียนวน เพราะกรรมของตนส่งผลเกิดมา อายุใครสั้นมาพลันตายจาก ฆ่าเขาไว้มากชาติก่อนนั้นหนา เกิดมาชาตินี้กรรมตามบีทา ต้องมรณาเสียเมื่อเยาว์วัย เกิดมายากจนขัดสนเงินทอง เพราะหวงข้าวของไม่ต้องสงสัย มีคนมาบอกออกปากเรี่ยไร ไม่เคยมีใจในบุญสุนทาน เป็นคนตระหนี่ที่เรียกขี้เหนียว เก็บเงินอย่างเดียวเพราะหลงสังขาร พระเถรเณรชีไม่มีเจือจาน เกิดมาจนอานขอทานเขากิน บางคนเกิดมาสง่าด้วยยศ ไม่เคยคิดคดอิจฉาใครสิ้น มีมุทิตาอยู่ในดวงจิน ชาตินี้ระบินชื่อเสียงระบือ บางคนเกิดมาโสภาผุดผ่อง รูปร่างเอี่ยมอ่องใครมองร้องหือ หล่อสวยสครานชาวบ้านเลื่องลือ เพราะใจไม่ถือเอาโทษโกรธใคร ยิ้มแย้มแจ่มใสในการทำบุญ กุศลอุดหนุนให้หน้าสดใส ปฏิบัติพ่อแม่ยิ้มแต้ชื่นใจ บุญส่งผลให้ใบหน้าโสภิน บางคนนั้นหนาเวลาทำบุญ จิตใจเคืองขุ่นในบุญทั้งสิ้น เกิดมาชาตินี้มีอันจะกิน หน้าตาเขาสิ้นโสภินโสภา คนชื่อเสียงดีไม่มีวิบัติ ชาติก่อนเคร่งครัดอยู่ในศีลห้า ศีลปรุงชีวิตติดตัวเขามา ชื่อเสียงลือชาใครด่าไม่ลง บางคนชาตินี้มีคดีเยอะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอขึ้นศาลจนหลง เพราะชาติก่อนนั้นเขาชอบยุยง นินทาส่งส่งไม่ตรงความจริง มาชาตินี้หนาต้องถูกหาความ ชื่อเสียงเลวทรามไม่งามสักสิ่ง ถูกศาลตัดสินหมิ่นเขาจริงๆ ไม่รอประวิงนอนกลิ้งในกรง บางคนเกิดมาสง่าชื่นบาน มีศักดิ์อักรฐานบริวารสูงส่ง จัดงานทุกทีมีคนจำนง แจ้งความประสงค์ร่วมวงฉันทา คนมีบริวารให้การเสริมส่ง ชาติก่อนเขาสงเคราะห์คนสัตว์หนา ทำบุญทุกทีอุทิศผีเทวดา เขามีเมตตามาแตะปางบัน บางคนเกิดมาปัญญาล้ำเลิศ ความคิดบรรเจิดเลิศค่ามหัน เรื่องยากใดๆแก้ได้เร็วพลัน ชาติก่อนเขานั้นฟังเทศนา ชอบฟังคำสอนองค์พระสัมพุทธ จิตจึงพิสุทธิ์จากปวงตัณหา เกิดมาชาตินี้จึงมีปัญญาเรียนรู้วิชาเสริมบารมี เอฟ ซี ทั้งหลายมีใจศรัทธา ฟังผมนี่หนาเทศนาบ่งชี้ ข้อใดที่ตนได้รับผลดี ทำต่อให้มีทวีตรีคูณ ข้อใดไม่ดีที่ติดตัวมา พิจารณาอย่าให้เสื่อมสูญ แก้เสียชาตินี้ความดีเพิ่มพูน มีผลเกื้อกูลไม่สูญเสียไป อายุวันโนสุโขพลัง ทุกท่านที่ฟังด้วยความเลื่อมใส หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย อายุยืนไปขอให้สุขเทิน